ส้มตำปูปลาร้า มาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกตำพริก ใส่บักเขือเทศตามใจชอบ ใส่บักนาว น้ำปลา ปลาร้า ได้รสตามใจชอบแล้วก็ใส่มะละกอไปเลยค่ะ บักหุ่งอะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน แล้วล่ะค่ะ แล้วแล้วก็มากินกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มากินค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินเนี่ยค่ะส้มตำค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ในดินไหมค่ะ นี่หน่อไม้ในดินกินกับส้มตำค่ะแซ่บๆแล้วก็มีผักกาดขาวแล้วก็ผักกาดหินแล้วก็บักมะละคือเก่าของมักแล้วก็พริกหยวกค่ะพี่น้องเอากินส้มตำนำกันเลยค่ะขนมจีนก็มีอยู่
อือหือ
แซ่บบ่นี่เอาขนมจีนแทรกมาเลยอืม
เนี่ยมันเอาเขาแรกนะ
อืมแซ่บ
อืมตำเองบน
แกงหน่อไม้เนี่ยแกงใหม่ๆเลยพี่น้อง
คือว่าแกเนี่ย
เอาแกงเลยพี่
แก้ว
อืมเข้ากันดี
ปื๊ดใหม่ๆมันอ้วน
เนาะมาล่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เอิ้นหลานมากินข้าว อืม อืม
ซึ่งอยู่ใน
เทิงตำใส่เทิง แบบต้มน้ำเทิงตำตำใส่ก็มี ผักขั้นจอดลวกก็มี
เจ้าบ่บอกว่าเลยเก็บ ถ้ามันให้ เจ้าว่า
ผักขาบ่
อืมใช่
อืมเก็บมานะ
อืม
อืม ต้มน่ะ อืม
นี่นั่นน่ะ
อืม
อืม
มันก็จ่องลวกหวานบ่ เป็นน้ำส้มตำเนี่ย
เพื่อกินข้าวเที่ยงมัน อืม แซ่บแน่ล่ะ
เฮ็ดบ่อยค่ะ อืม หน่อไม้ดินดินหวานหวาน ขาวจั๊วะเลย
แซ่บตัวละ
แซ่บบ่
เจ็บอย่าง
เอา
เป็นอย่างเรื่องของอย่าง เจ็บเจ็บ
ไอ้ลองกินเบิ่งหวานหวานนี่ลองเบิ่ง ป๊าดทำตาสวด นี่ก็ปลาคันจ่อว่ะ
อืม
หวานเนาะ หวาน
เอาเรื่องเลย
อืม แล้วไปจบอ่ะ
นะ
อืม
โอ้ มีส่งเผ็ด
น่ากินเผ็ดบ่ได้ มันกินกับหน่อไม้พร้อมมันเลยเผ็ดเนาะ
อืมเสื้อ ผมมันแห้ง ตั้ง อืมอืม
เผ็ด
อืมอืม สุดจัด